เนี่ยคนที่เดินเข้าไปก่อนหน้าเราแป๊บเดียว
อ่ะให้กูไปอยู่หน้าไหม
ควร
ทางผมว่าสาวอยู่หน้าครับ
แจ้งแบบนี้นะครับกลุ่มนี้มีทั้งหมดห้าคนนะครับ ถ้ากลัวหรือตกใจอะไรนะครับเกาะกลุ่มกันไว้นะครับ แล้วไม่วิ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับ ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้งดใช้แฟลชนะครับ แล้วก็ทีมงานของเราไม่มีใครแต่งตัวแต่งตัวแต่งชุดเป็นนางรำนะครับ ถ้าเจอ มันไม่ใช่ทีมงานของเรานะครับ
ขอโทษนะครับ ถ้าไม่ใช่ทีมงานหมายความว่าทำร้ายร่างกายได้
<laughs>
ดิว ดิวครับพี่เจ เดี๋ยวเราจะพูดนะครับ
เอ้าก็ไม่ใช่ทีมงานเราห้ามทำร้ายร่างกายทีมงานแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ทีมงานหมายความว่าเต็มที่
แต่เมื่อวานก็มีน้องแปดขวบอะเข้าไปนะ
อาจจะเต็มที่ใช่ไหมได้
แล้วก็เชิญชี้เลยแต่ทีมงานออกมาหมดแล้ว
โอเค โอเค ได้ เขาบิ้วมึง
จริงๆ
ชิบหาย
ถ้า ก็ก็เหมือนพี่ก๊อตอ่ะก๊อตอ่ะชิปหายหมดแล้ว
เอ้ยแต่อันนั้นกูยอมกูยอมไอ้สัตว์อันนั้นกูยอม
พี่ก๊อตอ่ะนะ
เออกูยอมกูเห็นคลิปแล้วขนาดกูอยู่ป่ากูยอมยอมแม่ง
ก๊อตจักรพันธ์
ไอ้ก๊อตดากอนเลย
ก๊อตอิทธิพัฒน์เนี่ยพี่
โอเคครับ
ห้าคนเชิญครับ
เชิญ
มึงมึงนำมึงนำ
ไม่อย่าทิ้งกันนะครับ
อะไรอ่ะ โอเคโอเค
เฮ้ยอุ้ย
เอา
ตกใจ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เจียเจีย
เชี่ย
เจีย
ชิบหาย
ก็อะไรผมไหมครับข้างหลังก่ออะไรผมไหมครับ
อ่าอยู่ดีๆ
เฮ้ยนั่นคือคนใช่ไหมเนี่ย
ได้ ผมไม่ได้ใส่ชุดนางรำเลยใช่ไหม
ไอ้เหี้ย โว้ย
ดีครับดีครับไม่ดี เก่งครับเก่งครับทุกคนสุดยอด
มึงอย่าทำให้กูหลอนด้วยดิ ไอสัตว์ประตูเนี่ยกูว่า เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นๆอ่าฮะ
ไอสัตว์ สรุปแม่งทั้งคลิปมีแต่เสียงกูเนี่ย
นี่
โอ้ยผมขอโทษ อย่าแกล้งผม เฮ้ย
ใจเย็นพี่ระวังร่วง
พี่ พี่อย่าหลอกผม พอแล้ว
ระวังร่วง
คืนนี้กูกลับไปฝันแน่ พี่ เฮ้ยไม่โอ้ไม่ใช่โอ้ตกใจ ยืนไฟถือไฟเฉยๆโอ้ย ไอ้ที่กูตกใจดีสกราฟ เฮ้ยข้างหลัง ไอ้สัตว์ เฮ้ย
น้องยังเจ๋งเลย
โอ้ย พี่อย่าหลอกผม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าจะให้ผมเล่นโจ๊กหนึ่งเนี่ยผมไม่เล่นนะ
อย่า มึงไม่ดูทำไม
อย่าอย่าอย่าพี่โจ๊กอย่าอย่าพี่พี่พี่
ไอ้เหี้ยมีกระสือด้วย
ผมจะไม่เล่นโจ๊กนั้นผมจะไม่เล่นโจ๊กนะก้องไม่เอา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าเฮ้ยที่ยืนอยู่เนี่ย กูกูว่าไอ้เหี้ยในคลิปกูจะเสียงว่ากูโวยวายเนี่ย
มีแต่เสียงกูเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมพูดตรงๆนะผมเสียดายที่ไม่ดูสมัย
ไม่ อยู่เฉย
เออ โอ้ย น่ากลัวมากครับทุกท่าน แม่งจะ reaction คนอื่นมี reaction กูเองเนี่ย
คือคือคือมึงจะ reaction จริงหรือ
เออไอ้ฉัตร
โอเคอันนี้ของจริงใช่ไหม
เออกูกลัวจริง
ไม่ใช่กูเนี่ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย
จบแล้ว
ไอ้สัตว์
มีอะไรอ่ะ
พี่ต้องพี่ต้องขอของกลับบ้านสักใบ
พอแล้ว
บิลบอร์ดอะ
ถ้าถ่ายบิลบอร์ดกับมึงแล้วมีอะไรติดกูไม่รู้นะเว้ย
จบแล้ว เป็นไงครับกลัวไหมกูว่าข้างหลังก็น่ากลัวเพราะว่าเพราะว่าเขาถามว่า
ไอ้สัตว์